ประตู
ประตู exit อะนะ
ประตูเปิดไม่ได้เมื่อกี้กูเปิดแล้ว
มีใครมีใครมีคีย์ไหม
เฮ้ยไอ้เตยข้างหลังมึง
หรือต้องไปกับเพื่อนวะ
มันบอกว่าเราต้องการกุญแจ
มันล่าต่อปะ
กุญแจไอ้โอ้โหไอ้พ่อมึงเฮ้ยกูได้ยินเสียงดนตรีแปลกๆอะ
ต่อวะน่ะ เหี้ยเอ้ยแม่งตามหลังกูมามันตามหลังกูมา
เฮ้ยแม่งวิ่งแม่งวิ่งไล่กันไอ้สัสหากุญแจเฮ้ยกูไปกูกลัวไปไปพวกกูไปเฮีย
เหี้ย
โอ้ โอ้
อย่ามาทางนี้กลับไป
ห้องนี้ มันมาแล้วมันมาแล้ว
วะ กูแอบกูแอบใต้โต๊ะกูแอบใต้โต๊ะ
เร็วเข้าตู้
เก้าอี้บังกูเก้าอี้บังกูอยู่
ห้องห้องเมนน่ะเหรอ
มึงมึงกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงจากข้างหลังกู
เหี้ยมันมาแล้ว
อ้ายมึงอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันเกิดสองที่
ไปแล้ว
ค่ะ
มันมาแล้ว
มันมาข้างหลังมึงอะดิ ฮิปโปช่วยกูด้วยฮิปโปแม่ง โอเคมันมีกุญแจทางออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยผี
ไปเร็ว ว้ายแม่มึง
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เว้ย